วันนี้เรามาถึงมิทาเกะแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นอามานะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็มากันมิทาเกะนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูวิวตรงนี้เนาะ ซูมเข้าไปหลังหัวเด็กนะคะ
Fuck you.
ตรงนั้นจะเป็นสะพาน
ซึ่งกำลังหิวข้าวมาก
เด็กหิวข้าวมากเลยนะคะ เด็กคนนี้แล้วฝั่งนู้นนะคะ ดูนะคะ สุดยอด อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะ
เราเดินไปสำรวจตรงนู้นก่อนนะแม่ว่ามีน้ำขายน้ำข้าว
ไปด้วยกันแหละค่ะ
ป่าเราไปเดินสำรวจคานข้าวกันเลยค่ะตกลงเราไม่ได้มาเทือกเขามิตาเกะเพื่ออะไรเรามาหาข้าวแดกกันค่ะ
ถ่ายรูปสุดเลยแม่ตรงนั้น
ฮะ
น่าถ่ายรูปมากเลย
ลงไกลเปล่า น่าจะลงไกลอยู่
โอ้มีคนพายเรือด้วยค่ะ
เรือคานูนเรือคายัก
โอ้ฟั่มแล้วค่ะ ฟั่มไปแล้วค่ะตอนนั้นเรือนั้นฟั่มไปแล้ว สะพานนั้นนะคะน่าเดินลงเหมือนกันเนาะ เต้นมีเด็กอยากเต้นโรบอกด้วยค่ะ เด็กคงโมโหหิวอะเนาะอ่ะไปดู เดี๋ยวพอนี้กันพอก่อน